กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับน้องแหล่กันตอนเช้าๆเลยตอนนี้ก็ ประมาณเจ็ดโมงศูนย์พ่อแม่พี่น้องโดย ก็มาหับเอาน้องลินคือเก่ามื้อนี้กับพ่อแม่พี่น้องก็ต้อง ถ้าน้องแหล่ก็ มาแต่เช้าก็อาบน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องโดย โดยพ่อแม่พี่น้องทั้งน้องแหล่ก็อันนั้น ปรับเป็นกล่องหลังที่เรียบร้อยแล้วก็สีอันนั้นก่อนพ่อแม่พี่น้อง เอาหัวอาหารมาไว้ให้เจ้าตูบบางเถื่อเพิ่นมาพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องก็เอาหัวอาหารมาที่เรียบร้อยแล้ว มาไว้แถวนี้แล้วบางเถื่อเพิ่นมาแล้วเพิ่น ได้กินพ่อแม่พี่น้อง มักเผ็ดกันน้อยๆหนึ่ง ที่เฮ็ดเป็นห่อเป็นห่อในใบกล้วยนะมันมีอัน ด้วงบ่หรือตัวหยังเฮามาขั่วกินก็ได้พ่อแม่พี่น้อง บัดมันเศร้าอ่อนแล้วก็มัน ถ้ามันแก่แก่แล้วก็มันก็เป็นแมงกะเบื้อพ่อแม่พี่น้อง แบบมันอยู่ในใบอัน หมากกล้วยนี่นะ ใบแห้งก็มีอีก ใบแห้งขี้ลาย ตกใจเบิดน้องลินเพิ่น เปิดประตู สบายดีป่ะลุงเนี่ยล่ะ
สบายดี
โดย มาดึงทองมาให้เอื้อยเนี่ยเด้อเสียน หดผัก บ่ออกจิเถื่อนำกะ มันคลองเลยนี่ลิ้นมาเบิ่งให้หน่อยดู หายทางจับกล้องนี่เหรอโหดแหน่พร้อม ก็โหดยากเลยเนาะปวดยากนี่ มาจับกล้องให้เอื้อยแหน่นี่ไว้ ให้น้องลินเฮ็ดจับให้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่า โคตรยาก เมื่ออะไรยังสีแหวว น้องละน้อยเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้อง จนมาหุงนี่มันก็ หลายคน ถ่ายดีๆนะลิน เอาผุนขี้ไก่มาใส่นะลิน โหลดเอ้ยปลาอยู่นอก มีพดดอกไม้นี่ อันนั้น นำมาให้กระตุก คิดแหละ
ยังบ่ได้สุดเด้อแหละ
นี่มันดึงออกมาเลยก็สุดเลย จะคนเห็ดอย่างนี้เนาะอยู่วัดเนาะเรื่องดัง บ่ถึง
อืมเพชรสตีนนะพร้อม
จะตูดที่มาอีบลิน
เมื่อกี้เมื่อคืนนี่เขาเอิ้นเพิ่นเพิ่นหยังเพิ่นแล่นมาน้ำหลังแต่ว่า แล่นมาบ่ฮอดเท่าไรเพิ่นก็ไป
มาบัดนี้ไปปิดน้ำให้เอิ้น ไปปิดไฟนี่พร้อมเด้อ โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ฮดที่เรียบร้อยแล้ว ฮดที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง อัดไว้ละอัดไว้ มื้อหน้าแล้วก็ทางน้องแหลก็สิเอาขี้ไก่มาใส่ก่อนพ่อแม่พี่น้องมาใส่ต้นมะฮุ่งนี่แหละ มะฮุ่งน้อย รถทางน้องแหลก็ไว้อยู่นอกผู้พ่อแม่พี่น้อง เครื่องนี่สิไปให้น้องละน้อยนุ่งไปโรงเรียน ไปบัดนี้เอาเครื่องนะ อัดไว้ในประตูนะ ใส่ไว้ให้เพิ่นนำกับอันหัวอาหารบางเถื่อเพิ่นมากินพ่อแม่พี่น้อง จะน้องลินเพิ่นปีนขึ้นไปหยังเมื่อกี้นี่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> โดยพ่อแม่พี่น้องถ้าน้องลินเฮ็ดอีหยังไปก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นอัน อันปีนขึ้นไปเบิ่งอีหยังก็บ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องโดย เนี่ย ตอนนี้จังโมงเบิ่งดู เจ็ดโมงสิบสี่นาทีพ่อแม่พี่น้อง ทันอยู่ เมื่อ เจ๊รถบ่เห็นเห็นว่า โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วมาเอาน้องละน้อย บ่ฮู้ว่าเพิ่นนั่น เฮ็ดหยังอยู่พ่อแม่พี่น้อง เอาลิ้นไปใส่น้องเนี่ยเอา น้องดียังบ่มาบ่ทิ้งโทย การการ เอาแล้วการการ การพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ทั้งน้องและน้อยก็แต่งตัวที่เรียบร้อยแล้วก็สิพากันไปเลยบัดนี้โดย โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดโรงเรียนที่เรียบร้อยแล้ว สุเพิ่นซื้อข้าวจี่มากิน
อ่ะ จะเอาส่วนกลางบ่ ฮะ
ชวนได้ก็ได้ละขอบใจ
หลายหลายถ้วยบ่ฮะ
เป็นตาแซ่บขนาดพ่อแม่พี่น้อง อืมกินดีๆนะ <laughs> แซ่บบ่ ไปเข้าไปไปไป อ่ะสบายดีก่อนล่ะ
สวัสดี
สบายดีละน้อย
ไปแล้วจะมีเครื่องในอยู่บ่
อืม
อ้าวบ่มีซ้ำเครื่องในกูบ่
โอ้ยไปแล้วไปปะ เพิ่นก็ย่างเข้าไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ในวัดโรงเรียนน้องลิงก็ มีบุญแห่กฐินพ่อแม่พี่น้องแบบรถเต็มโรงเรียนเลยพู้ เป็นตาม่วนแท้ๆพ่อแม่พี่น้อง รถหลายขนาด โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่ เข้ามารับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ก็ขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่คอยให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหล่เด้อแล้วก็คอยกดติดตามให้พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี